ฝันว่าจับอวัยวะเพศชายตีเลขเด็ดทำนายฝัน หลายคนนึกคิดพิลึกถ้าฝันว่าจับอวัยวะเพศชาย จะตีเลขเด็ดได้ว่าอะไร แต่คงจะคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว ว่าความฝันลักษณะนี้มีผู้คนทั่วโลกฝันถึงกันเป็นจำนวนมาก การฝันว่าจับอวัยวะเพศชาย คือความฝันมงคลที่กำลังบอกใบ้คุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะฝันว่าจับอวัยวะเพศชายของคนอื่น ฝันว่าได้จับอวัยวะเพศชายใหญ่มาก ความฝันเหล่านี้ล้วนเป็นฝันที่ความหมายดีทั้งสิ้น ฝันว่าจับอวัยวะเพศชายทำนายได้ว่าคุณจะได้พบเจอกับลาภก้อนใหญ่ลอยมาตรงหน้าคุณ ให้คุณรีบคว้าโอกาสนี้ขึ้นมา ซึ่งโชคลาภครั้งนี้จะมาได้ทั้งในรูปแบบคนรัก มิตรสหาย ผู้อุปถัมภ์หรือรางวัลจากเสี่ยงโชค แนะนำให้สังเกตสิ่งรอบข้างให้ดีๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสรับทรัพย์ในครั้งนี้ไป เลขเด็ด ฝันว่าจับอวัยวะเพศชาย ควรมีเลข 1 7 และ 9 2 ตัว 17 19 97 91 99 3 ตัว 179 971 119 ฝันว่าจับอวัยวะเพศชายเต็มมือ ไม่ได้คิดทะลึ่งก็สามารถฝันว่าจับอวัยวะเพศชายเต็มมือได้ เป็นการบอกใบ้คำทำนายว่า คุณมีเกณฑ์ได้พบเจอกับผู้อุปถัมภ์ที่จะช่วยแก้ปัญหาภาวะทางการเงินที่ขัดข้องของคุณ แต่บุคคลนี้จะไม่ปรากฏตัวให้คุณเห็นในเร็วๆนี้ คุณอาจจะต้องแก้ไขปัญหาการเงินในเบื้องต้นไปเสียก่อน แต่รับรองได้ว่าการยื่นมือมาช่วยของเขาจะทำให้คุณมีชีวิตที่สบายขึ้นอย่างแน่นอน เลขเด็ด ฝันว่าจับอวัยวะเพศชายเต็มมือ ควรมีเลข 6 1 และ 4 2 ตัว 6 1 1 4 1 6 6 1 6 4 3 ตัว 6 1 4 4 1 6 1 4 6 ฝันว่าจับอวัยวะเพศชายคนอื่นทำนายได้ว่าคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ ทั้งเรื่องการงาน การเงินและความรัก ไม่ว่าจะด้านใดก็ตามแต่ เส้นทางที่คุณได้เลือกจะมีแต่ความดีงามตลอดเส้นทางอย่างแน่นอน แนะนำให้คุณเริ่มทำความรู้จักกับสิ่งต่างๆ รอบตัวคุณ ที่ให้ความสุขให้คุณได้มากกว่าการนั่งจมปลักอยู่ที่เดิมแล้วไม่มีความสุข เลขเด็ดฝันว่าจับอวัยวะเพศชายของคนอื่น ควรมีเลข 4 8 และ 5 2 ตัว 4 8 8 5 5 4 5 8 5 5 3 ตัว 4 1 8 5 8 4 4 8 5 ฝันว่าจับอวัยวะเพศชายของคนรู้จักทำนายว่าคุณมีเกณฑ์ได้เสี่ยงทายในเรื่องต่างๆ มากขึ้นในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือการเงินก็ตาม บางทีก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะช่วยให้คุณมีโชคลาภเรื่องทรัพย์สินมากขึ้นก็เป็นได้ เลขเด็ด ฝันว่าจับอวัยวะเพศชายของคนรู้จัก ควรมีเลข 2 9 และ 6 2 ตัว 2 9 9 6 6 2 6 9 2 6 3 ตัว 296 962 692 ฝันว่าจับอวัยวะเพศชายใหญ่มาก เมื่อหลับลึกไปนานๆเข้า ก็ได้ฝันสุดแปลกพิลึก อย่างการฝันว่าจับอวัยวะเพศชายใหญ่มากเสียนั้น โดยมีคำทำนายว่าจะได้พบเจอกับเนื้อคู่ที่จะช่วยส่งเสริมเรื่องการเงินของคุณให้ดียิ่งขึ้น เพราะเขาหรือเธอจะเป็นยอดนักคิดในเรื่องต่างๆ ให้คุณสามารถวางแผนการใช้จ่ายภายในด้านได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น ดังนั้นหากเจอใครถูกใจให้รีบมุ่งหน้าพุ่งชนจีบอย่างเต็มตัวได้เลย เลขเด็ดฝันว่าจับอวัยวะเพศชายใหญ่มาก ควรมีเลข 7 6 และ 2 2 ตัว 7 6 6 2 2 6 6 7 7 2 3 ตัว 6 7 6 6 7 2 2 2 7 ฝันว่าจับอวัยวะเพศชายใหญ่ยาว ฝันว่าจับอวัยวะเพศชายใหญ่ยาว ไม่ใช่เรื่องน่าแปลก ทำนายให้คุณได้พบเจอกับมิตรแท้จากที่ทำงานในตอนนี้ ผู้เขาเหล่านี้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทั้งยังมีส่วนในการขึ้นเงินเดือนจากโบนัสที่ทำงานอีกต่างหาก เตรียมตัวกันรับทรัพย์ พร้อมมิตรภาพดีๆ ได้เลย เลขเด็ดฝันว่าจับอวัยวะเพศชายใหญ่ยาว ควรมีเลข 1 4 และ 9 2 ตัว 1 4 1 9 9 4 9 1 4 9 3 ตัว 6 4 9 9 4 1 9 1 4 ฝันว่าได้จับของผู้ชาย ความฝันสุดมึนลงก้ำกึ่งว่าจับอะไรของผู้ชาย จะใช่อวัยวะเพศหรือไม่ อย่างการฝันว่าได้จับของผู้ชาย เรียกได้ว่ามีคำทำนายที่ส่งผลดีต่อคุณอย่างมาก เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับญาติสนิท มิตรสหายที่ได้ห่างหายกันไปนานเป็นแรมปีเลยทีเดียว ซึ่งเขาจะกลับมาพร้อมกับของขวัญชิ้นใหญ่ แต่ให้ลุ้นเซอร์ไพรส์กันเองว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงิน รับรองว่าแบบไหนก็ดีทั้งคู่ เลขเด็ดฝันว่าได้จับของผู้ชาย ควรมีเลข 3 5 และ 9 2 ตัว 3 5 5 9 9 5 5 3 3 9 3 ตัว 3 5 9 9 5 3 3 5 3 ฝันว่าได้จับอวัยวะเพศชายจนน้ำแตก การสำเร็จความใคร่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทั้งหลายบนโลกนี้ ทำนายว่าความรักที่คุณมีให้แก่ครอบครัวนั้นยิ่งใหญ่มาก คุณจะประสบความสำเร็จจากผลการกระทำเหล่านั้น ไม่ว่าจะการครองรักของเนื้อคู่อย่างยาวนาน หรือแม้กระทั่งไม่ล้มป่วยก่อนวัยอันควร นับว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ เลขเด็ดฝันว่าจับอวัยวะเพศชายน้ำแตก ควรมีเลข 8 2 และ 6 2 ตัว 8 2 2 6 6 2 6 8 8 8 3 ตัว 2 6 8 8 6 2 2 2 8 ฝันว่าได้จับอวัยวะเพศของผู้ชาย หากคืนนี้คุณมีความฝันแปลกอย่างฝันว่าได้จับอวัยวะเพศของผู้ชาย ไม่ต้องตกใจไป ความฝันนี้มีความหมายในเชิงที่ดีสุดๆ ทำนายได้ว่าคุณอาจจะได้ลาภก้อนใหญ่ มีโอกาสได้ขยับขยายจำนวนเงินในกระเป๋า หรือตีความในด้านการงาน อาจหมายถึงการได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง
เลขเด็ดฝันว่าได้จับอวัยวะเพศของผู้ชาย ควรมีเลข 9 7 และ 1 2 ตัว 79 51 93 91 97 3 ตัว 319 952 179